สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
เราลองดูดิว่านักโทษเหล่านี้เนี่ยจะร้องเพลง เพราะไหม
แล้วร้องอีกทีสิ
ถ้า หากรักนี้
อาจารย์บอกว่า คนที่มีจุดยืน จะไม่เพี้ยน เดี๋ยวท่าน ไอ้ที่เขาเชื่อมโยงพระคัมภีร์เนี่ย คือการเอาพระคัมภีร์แต่ละพระคำเนี่ยมาเชื่อมโยงกัน แล้วนี่จะอ่านยังไงเนี่ยเปิดก็ไม่ได้ ข้ามีถึง2ใบ
โอ้มันคืออะไรครับท่านจะบอกอะไร
2020
ภารกิจครั้งนี้คือการสอดแนม ดังนั้น ห้ามให้มีการเสียชีวิต หรือเข้าปะทะใดๆทุกรูปแบบ อย่าให้ข้าศึกรู้ถึงตำแหน่งสอดแนมของเราได้
จับเฉลยไว้จับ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 ไว้
เอายังไงกับเฉลยนี้ดี
สั่งเลยหัวหน้า
เราจะปล่อยหรือจะฆ่า
เราพร้อมทำตาม คำสั่งว่าไง
ฆ่ามัน ไม่งั้นก็ฆ่าตัวเองซะ
เราจะไม่ฆ่าใคร
เราจะตัดสินใจผิดพลาด ได้
Yes sir.
Yes sir.
สรรเสริญมอบถวาย จะถวาย ความยิ่งใหญ่ และถวายชีวา เป็นเครื่องบูชาแด่พระข้าจึงขอ ข้าจึงขอ สรรเสริญมอบถวายเสียงเพลงจากใจ จากใจ นามพระเยซู ผู้ประทานหนทาง วางใจในพระองค์ ชีวิตเราจะเป็นยังไงนะ เราจึงไม่ใช่ นามพระเยซู ทรงนำหน้าเราไป ในพระองค์เราไม่กลัวสิ่งใด แล้วเราจึงมีชัยให้คนที่มีชัยส่งเสียงโห่ร้องมาเลย
ภายใน อะไรก็ต้องสวยจากภายในไว้ก่อนทำให้ผู้หญิงอยู่ยงคงกระพันนะ
มนุษย์นั้นพี่น้องคะเราไปจับมือเขาเขาอาจจะแกะมือเราออกได้ ใช่ไหมพี่น้อง เขาอาจจะแกะมือเราออกเพราะเขาอาจจะไม่อยากจะ จับมือเราในเวลานั้นด้วยเหตุผลอันใดก็ตามแต่พระเจ้านั้นจะจับมือเราเสมอและไม่เคยแกะมือเราออกเอเมนไหมคะ เรายินดีทำทุกสิ่งได้เหมือนถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าทำดีทุกเรื่องได้ชนะจริงชนะใจและชนะทุกสถานการณ์เอเมนไหมคะ เราต้องเป็น landmark ไม่ใช่ question mark เอเมนไหมคะ เราหนึ่งคนสามารถขับเคลื่อนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ถ้าเราเลือกที่จะตอบสนอง
อันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างหลักศาสนาต้องตั้งอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายทั้งหลายจึงห้ามเกียจค้าน ในการอ่านศึกษาพระคัมภีร์มากขึ้น ตกลงไม่ตกลง ขยันจดไหมพระคัมภีร์อ่ะวันนี้ คุณผู้หญิงลองชำเลืองเมืองมองสิคุณผู้ชายขยันจดไหมถ้าไม่จดนะปล่อยเขาไปเถอะ ก็ดูจากอะไรเขาอ่ะเห็นความสำคัญของพระวจนะจริงๆไหม อ่ะจริงไม่จริงเอเมนเอเมนเนี่ยมันหลอกกันได้อ่ะจริงป่ะ อ่ะจริงไม่จริง แต่สิ่งนั้นเอเมนแล้วจดลงไปแล้วเอาไปใช้ในชีวิตท่านน่ะมันสำคัญกว่า เพราะการที่นั้นไม่สอนใครก็เป็นการสอนคนแบบหนึ่ง ก็คือการสอนแบบไม่เอาพระคัมภีร์เป็นที่ตั้ง เพราะหลักศาสนศาสตร์จึงมีหลักศาสนศาสตร์ที่เป็นเรื่องหลักเรื่องรอง อย่าไปเอาเรื่องรองมาล้มเรื่องใหญ่
ผู้นำทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรความหวังต้องเป็นนักศาสนศาสตร์ ผู้เชื่อต้องมีจุดยืนในศาสนศาสตร์ เราอาจจะไม่เป็นนักศาสนศาสตร์แต่เราต้องมีจุดยืน เพื่อคนที่อยู่ในคริสตจักรไม่ใช่รู้แต่เปาโลเปโตรติโมธีโยชูวา มันต้องรู้มากกว่านี้ เพื่อเราอยู่ในโลกเราจะทันโลก แต่โลกจะไม่ครอบงำเรา อย่ามีสักวันหนึ่งวันใดช่วงหนึ่งในชีวิตหลงหายถดถอยไปจากพระเจ้า ดังนั้นอย่าให้เราทิ้งพระเจ้าพี่น้อง มาเถิดมาติดตามพระเจ้าด้วยกัน มาเถิดมารับใช้พระเจ้าองค์ผู้สูงสุดด้วยกัน มาเถิดมาขยายอาณาจักรของพระเจ้าด้วยกัน
การแข่งขันครั้งนี้มีเพียงแค่2รางวัลเท่านั้นนะครับคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศหมายความว่าจะมีเพียงหนึ่งท่านที่เป็นผู้ชนะเลิศและอีก2ท่านได้รับรางวัลรองชนะเลิศพี่น้องว่าส่วนไหนครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Preacher of the Year ประจำปี 2014 จากความหวังเทพนะครับ ได้แก่ คุณ เบนจามินเอส จากปีศาจ และเกียรติบัตรโล่รางวัล นะครับ และท่านที่สองคุณประภาสศรีพรหมาจากอยุธยา